เมื่อคนเลี้ยงแกะพาฝูงแกะของตนไปกินหญ้าใกล้ชายฝั่ง เขาเห็นทะเลนิ่งสงบ จึงรู้สึกอยากออกไปล่องเรือกะทันหัน เขาจึงขายแกะทั้งหมด แล้วนำเงินที่ได้มาซื้อเรือและบรรทุกผลอินทผลัมจนเต็มลำเรือ หลังจากออกเรือได้ไม่นาน พายุก็พัดมาทำลายเรือและพัดเอาสินค้าของเขาไปหมด แต่โชคดีที่เขาว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ และรอดชีวิต จากนั้นสักพักทะเลก็สงบลงอีกครั้ง สัปดาห์ต่อมาเพื่อนคนหนึ่งของเขาก็มามองทะเล และรู้สึกชื่นชมความสงบของทะเล เช่นเดียวกับเขาเคยทำ เขาจึงเอ่ยเตือนว่า ระวังทะเลให้ดี เพื่อนยาก มันไม่ได้สงบอย่างที่เห็นเสมอไปหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่อาจเชื่อสิ่งที่ตาเห็นได้เสมอไป ขอบคุณครับ